กัน สวัสดีครับมื้อนี้ ก้องวายุโตเกียวมิวสิคนะครับผมมาถ่ายซิงค์เพลงใหม่นะครับผม อยากได้ยินคำว่าขอโทษนะครับผมฝากพี่น้องติดตามในเด้อพี่น้องเด้อมาสิพามาเบิ่ง ทีมงานตากล้องนะครับผม มีแต่ผู้รอๆหน้าทางดังคม นะครับผม <coughs> ใช่อันว่าจะใส่ด้วยนี่ครับ
ทีมงาน
มาจากทีมงานอะไรนะนี่
ทีมงานอันเดอร์โทครับ
ฮะ
ทีมงานแม่กลองครับ
ทีมเอ้าคือบอกว่าตรงกัน ว่าอย่างนั้นกันเหรอนี่
หลายอัน ทีมงานแม่กลองครับ
นะ ทีมงานแม่กองนะครับผมฝากไปนะครับผมทีมถ่ายงานแม่กองนะครับผมคือฝีมือดีมากนะครับผมทีมงาน
ขอบคุณครับ
ติดต่องานได้นะครับผมจากผู้จัดการ
ผู้ว่าฟิแลนด์ผ่านผู้ว่าฟิแลนด์หรือ
อ๋อผ่านไปเนี่ยเลย
ติดต่อผู้กำกับได้เลยครับ
อ๋อ
เสื้อสีขาวๆนะครับ
มันนำบ่แพงหรอกครับ
3,000ตลอดช่วงครับ
โอ้ตลอดช่วงความนะครับโอ้มีไฟทายได้นี่3,000 ขอบคุณครับขอบคุณครับฝากติดตามด้วยนะครับผม อยากได้ยินคำว่าขอโทษนะครับ
สวยสวยนั่นละ โอ้โคตรสวยอ่ะ โคตรสวยดีน้องดี ผมเซ็ตฝูงแมลงปอไว้นะคุณรู้ยัง มองกล้องได้ได้กับกล้องได้ดี สวย แสงสวยป่ะ สวยเนาะ เล่นกับกล้องได้สวย โอเคมองไปตรงอื่นดีนั่นละ
เป็นไงบ้าง
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับถ่ายซิงค์นะครับผมซิงค์ของเพลง อยากได้ยินคำว่าขอโทษนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรียบดีนะครับผม บรรยากาศดี ภาพวิว ก็สวยนะครับผม ทีมงานตากล้องก็ happy นะครับวันนี้ ดีมากนะครับวันนี้เย็นสบายไม่ร้อน ปิดกองนะครับผมปิดกองนะครับสวัสดีครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมก้องวายุนะครับผมโตเกียวมิวสิค เร็วๆนี้แน่นอนครับผม อยากได้ยินคำว่าขอโทษนะครับผม